สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง u t u b e HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสำหรับเรื่องของเงินชลาภาพประกันสังคมโดยเฉพาะเงินบำนาญชลาภาพรายเดือนของสำนักงานประกันสังคมมี คำถามเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวสําหรับคนที่ส่งเงินสมทบต่อเนื่องตลอดทุกๆเดือนส่งเงินสมทบก่อนเดือนมกราก่อนเดือนธันวาคมปี2,541เเป็นต้นมาส่งต่อเนื่องตลอดและก็มีอายุครบ 55ปีบริบูรณ์ปี2568ก็คือปีนี้ระหว่างเดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน2568ใครที่มีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ปี2,568ก็คือปีนี้และมีเงินเดือนเกินฐานสำนักงานประกันสังคมกำหนด1 5 0 0 0บาทจะได้รับเงินบำนาญชลาภาพต่อเดือนตลอดชีวิตเดือนละ5,475บาททุกคนสำหรับคนที่มีเงินเดือน เกินฐานเพดานประกันสังคมกำหนดซึ่งขออธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมได้รับเงินบำนาญชาภาพรายเดือนสูงสุด5,475บาบาทขออธิบายความเพิ่มเติมแบบนี้นะครับซึ่งสำหรับผู้ประกันตนที่ทำงาน ก่อนเดือนธันวาคมปีพศ .2541 นะครับก่อนหน้านั้นจะไม่มีการนับจำนวนงวดเงินสมทบเป็นเงินชลาภาพจะไม่มีการนับเพราะว่ากฎหมายเรื่องของเงินกรณีชลาภาพเริ่มมีผลบังคับใช้เดือนธันวาคมปีพศ .2541 เป็นต้นมา กรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบมีการหักเงินสมทบนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศ2500 41ต่อเนื่องสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33ไม่มีประกันสังคมมาตรา39มาเพิ่มเติมซึ่งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33ที่ส่งต่อเนื่องตลอดทุกๆเดือน ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศ2541จนถึงเดือนธันวาคมปีพศ2567ที่ผ่านมาจะมีงวดเงินสมทบทั้งหมดเท่ากับ313งวดด้วยกันนะครับหากนับเดือนธันวาคมปี2541ดด้วยก็จะมีจำนวน งวดเงินสมทบทั้งหมด313งวดนะครับและที่สำคัญในการคิดคำนวณเงินบำนาญชนาภาพสูตรการคิดเงินคำนวณเงินบำนาญชนาภาพเริ่มต้นที่20%ซึ่งหากนับตั้งแต่ปี42จนถึงปี2556จะมีการส่งเงินสมทบครบ100% 80งวดซึ่งฐานการคิดคำนวณในกรณีที่ส่งเงินสมทบครบ180งวดจะเริ่มต้นเปอร์เซ็นต์ที่20%ในกรณีที่ผู้กันตนมีเงินเดือนเกินฐาน15,000บาทส่งครบ180งวดขั้นต่ำเงินบำนาญชราภาพจะได้รับเดือน3,000บาทแน่ๆ แต่ในกรณีที่ปี2557ส่งต่อเนื่งตลอดจนถึงเดือนธันวาคมปีพศ2567ก็บวกอีก1.5%สำหรับจำนวนเปอร์เซ็นต์บวกทุกๆ12งวดที่ส่งเงินสมทบครบ12งวดนั่นก็หมายความว่าผู้ประกันตนที่มีอายุครบ55ปีบริบูรณ ปี2,568ปีนี้ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงปีนี้จะมีจำนวนงวดเงินสมทบตั้งแต่นะครับเดือนธันวาคม2,541จนถึงเดือนธันวาคม2,567จะมีจำนวนงวดเงินสมทบเท่ากับ3 1 2 1 3งวด313งวด และจํานวนที่เป็นเปอร์เซ็นต์คิดคํานวณน,นะครับเงินบํานาญชราภาพจะเท่ากับ36-5%ในกรณีที่ผู้ประกันตนมีฐานเงินเดือนเกิน15,000บาทให้นำเงินเดือนเฉลี่ย1 5 0 0 0 0บาท60เดือนมาคูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะต้องคูณ1 5 0 0 0 0บาท 15,000บาทคูณ36.5ก็จะเท่ากับ5,475บาทนั่นเองนั่นก็หมายความว่าคนที่มีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ที่เป็นผู้ปกันตนมาตา3า33และความเป็นผู้ปกันตนสิ้นสุดลงเดือนธันวาคมอ่ะเดือนเดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมปี2,568ปีนี้จะมี จำนวนงวดเงินสมทบ312งวดมีเปอร์เซ็นต์การคิดคำนวณ36-5เนั่นเองซึ่งจะได้รับเงินบำนาญชลภาพสูงสุด5,475บาทเท่ากันทุกคนแต่ถ้าหากว่ามีเงินเดือนต่ำกว่า1,5 0 0 0บาทก็ให้นำเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายก่อนที่จะมีอายุครบ55ปีความเป็นผู้กันตนสิ้นสุดลงคูณ 36.5%นั่นเองสมมติว่ามีเงินเดือน1 0 0 0 0บาทก็คูณ36.5%เงินบำนาญชราภาพจะได้รับเดือนละ3650บาทนั่นเองหวังว่าคลิปนี้น่าจะขายายความนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามาหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปที่เป็นประโยชน์ในครั้งต่อๆไป อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ช่อง y ย u u ูบเพจอาร Channel กดกคุณครับ